สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะ วันนี้ครูลี่ก็อยู่กับท่านผอนวพลนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านเลยนะคะนี่นะคะ เรามาอยู่ใน Teacher YouTuber กันค่ะ
สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะ ตอนนี้นะคะดูจาก background แล้วนะคะ ก็รู้ว่าครูลี่กำลังเดินทางอยู่นะคะ วันนี้ค่ะครูลี่นะคะ ไปกับ krupoom นะคะ จากขบวนการคิวนี่ค่ะนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะไป เป็นเหมือนให้ inspiration กับคุณครูนะคะ ที่อยากจะเป็น teacher and YouTuber นะคะ เราจะไปโรงเรียนอะไรนั้น เดี๋ยวตามครูลี่กับ krupoom ไปนะคะ แล้วแน่นอนค่ะวันนี้เราจะไป inspire นะคะ ก็คือว่าแปลว่าสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมคะครูลี่ก็มี phrase นะคะ หรือวลี ห้า ประโยคค่ะ ที่จะให้กำลังใจหรือว่า cheer up นะคะสำหรับคนที่กำลังจะทำอะไร หรือกำลังจะ คิดจะทำอะไร หรือกำลังจะแข่งขันอะไรนะคะ เราให้กำลังใจเขาเนี่ยจะพูดได้ ห้า ประโยคเด็ดๆเลย เดี๋ยวครูลี่กับ ครูลี่สอนอีเดียมนะคะ มาแล้วเราไปพร้อมกับขบวนการคิวนี่วันนี้นะคะเดี๋ยวให้ผมขับรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หน้างานเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะ วันนี้ครูลี่ก็อยู่กับท่านผอนวพลนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านเลยนะคะนี่นะคะ เรามาอยู่ใน Teacher YouTuber กันค่ะ เมื่อสักครู่ต้นคลิปครูลี่ขับรถมากับ krupoom ก็บอกแล้วว่าวันนี้จะมาบอกสำนวน cheer up ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะไปบอกด้านท้ายนะคะ วันนี้เรามา inspire คุณครูนะคะ ในนี้จะต้องมีใครสักคนหนึ่งเป็น Teacher YouTuber ที่แข็งแกร่งในอนาคตแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราจะมา featuring กันนะที่ผมเรียกว่าอะไรนะ
อ่า collab
อ๋อ collab collab กัน โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ครูลี่กับ krupoom นะคะขบวนการกิวนี่และ krupoom นะคะ เดี๋ยว krupoom จะสอนครูลี่แปะนะคะครูลี่ก็จะได้ความรู้ใหม่อีกอันหนึ่งนะคะ ในการแปะลิงก์ช่องนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูลี่สัญญาไว้แล้วว่าครูลี่จะมาบอกว่า เราจะ cheer up หรือว่า inspire หรือว่าให้กำลังใจ ใครสักคนหนึ่งนะคะ จะเป็นเพื่อนเป็นพี่หรือเป็นญาติเป็นอะไรนะคะ ที่เขามาคุยเรื่องให้เราฟังแล้วเรารู้สึกแบบว่า เฮ้ย สู้ๆอ่านะคะ cheer up ใช่ fighting นะครูลี่เคยบอกคลิปที่แล้วว่า fighting fighting แปลว่ามาสู้กันต่อยกันเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วครูลี่มี ห้า ประโยคนะคะ ที่จะมาบอกเขาค่ะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ keep up the good work keep up the good work ก็คือแปลว่า เฮ้ย เธอทำต่อไปงานมันดีมากแล้ว มันเจ๋งแล้วทำต่อไปนะคะ keep up the good work ต่อไปคือว่า up เหมือนกันค่ะ แต่เป็นคำว่า don't give up don't give up เฮ้ยอย่ายอมแพ้นะ มันใกล้จะสำเร็จแล้วอย่ายอมแพ้อย่างนี้นะคะ อันที่สามค่ะ คุณรีไปเร็วไปไหมคะ อันที่สามนะคะ อันแรกนะคะ Keep up the good work. Keep up the good work อันที่สองค่ะ อะไรแล้วคะเมื่อกี้ ใช่แล้ว Don't give up. Don't give up นะคะ อันที่สามค่ะ You are on the right track. You are on the right track นะคะ ก็แปลประมาณว่า right track ก็คืออยู่ในเส้นทางที่แบบมุ่งสู่เส้นชัยแล้ว มันคือ successful แล้ว มันคือเส้นที่ success แล้วประสบความสำเร็จแล้ว คุณมาถูกทางแล้วว่ากันเถอะนะคะ You are uh, on the right track. You are on the right track นะคะ
อ่ะอันที่สี่อันที่สี่
นะคะ Give your best shot. Give your best shot. Best shot ก็คือ best try นั่นเองนะคะทำไปเลยทำให้เต็มความพยายามเต็มความสามารถของคุณนะคะสุดท้ายที่ครูลี่ชอบมาก สุดท้ายที่ชอบมากที่สุดเลยคือ What have you got to lose? What have you got to lose นะคะ แปลว่า เฮ้ย มันไม่มีอะไรจะเสียทำไป สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทำถึงจะไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ได้คืออีกหนทางที่มันไม่ work. So what else you have to lose? Just go for it นะคะทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีอะไรอยากจะทำนะคะครูลีสอนอีเดี้ยมเป็นหนึ่งในกำลังใจให้ทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ krupoom บ๊ายบายค่ะ krupoom ตั้งใจขับรถอยู่ บ๊ายบาย